สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกประโยคที่ว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะคะ เราก็มาดูกันเลยนะว่าเขาชอบคุณตรงไหน สี่เหรียญนะคะ ขอขยายสี่เหรียญก่อนเลย ขยายสี่เหรียญได้ Justice ให้พลังงานของ คนที่ ยืนหยัด สี่เหรียญนั้นมีความยืนหยัดถ้าเป็นในด้านของการสะสมการสร้างฐานะตัวเองสู้ด้วยลำแข้งตัวเองเนี่ย เขาจะเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองไม่พึ่งใคร ทีนี้พอมาในด้านของ ลักษณะบุคลิกนิสัยใจคอได้ Justice ออกมาก็คือ ชอบความจริงถ้าเป็นคนที่รักอะไรที่ มีพื้นฐานความเป็นจริงแล้วก็จะ มาในแนวที่ไม่ไม่พลังงานไม่ดึงดูดคนโกหก ไม่ดึงดูดคน โลเลเหยาะแหยะนะไม่ทำจริงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ถึงกับรังเกียจนะแต่เป็นคนที่แบบถ้าถ้าเลี่ยงได้ถ้าละได้เว้นได้ไม่เอาดีกว่าจะเป็นอย่างนั้น พึ่งพาตัวเองแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ให้ ให้ความสำคัญกับสเปซกับพื้นที่ มากกว่าที่จะอยู่กับ ผู้คนไม่ค่อยจะสุงสิงอะไรกับใครเท่าไหร่นะคะ จะมาในแนว รักความสงบรักความอิสระแล้วก็เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองแต่ว่ามีความจริง อยู่อยู่พื้นอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง อยู่บนโลกของความเป็นจริง ในด้านสร้างฐานะอะไรอย่างเงี้ยหรือการทำงานก็แน่นอนว่าเป็นคนที่พึ่งตัวเอง นะคะ ไม่เกี่ยงไม่งอนใครนะถ้าได้รับหน้าที่อะไรตาม ที่ได้รับมอบหมายหรือจะเป็นภาระทางเรื่องครอบครัวหน้าที่การงานคือ สร้างฐานะตัวเองจน ขยายกิจการได้เลยอะ เก็บหอมรอมริบ ทำจากเล็กไปใหญ่ นกน้อยทำรังแต่พอตัวอ่ะอย่างนี้เลยนะคะ ธรรมจักรนะถ้ามาในด้านของ พลังงานเก้าไม้อะคือพลังงานที่ยืนหยัดนะ ต่อสู้ยืนด้วยลำแข้งนะคะทำงานในลักษณะที่ เอ่อไม่ไม่ยอมแพ้ต่อความเหน็ดเหนื่อยต่อความลำบากเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็น ในเป็นคนแบบ มีความเชี่ยวชาญระดับแบบ มีกลเม็ดนะคะที่ใครก็ แย่งตำแหน่งไม่ได้อะอืมไม่มีใครมาแทนที่ได้อะพลังงานที่ เขามองว่าตัวคุณเองอะสิ่งที่เขาประทับใจแล้วก็ชอบมากเลยก็คือว่าฉันจะอยู่ตรงนี้ฉันจะสู้ที่นี่แล้วฉันก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้แล้วก็มีเคล็ดลับอะไรของคุณที่ คนอื่นไม่มีเหมือนคุณอะคุณมีอะไรบางอย่างที่เป็นกิมมิคเลย นะคะ เหมือนอันนี้คือ เอ่อจุดเด่นของคุณคือเอกลักษณ์ของคุณคือสิ่งที่คนอื่นไม่มีเหมือนคุณนะ เขาชอบ ชอบที่ความแตกต่างของคุณและมันเป็นอะไรที่เป็นศักยภาพที่เด็ด เด็ดขาด คือจะบอกว่าเด็ดขาดด้วยแล้วก็ถึงใจเขาอะ มีความถึงอกถึงใจเขาในตรงเนี้ยซึ่งคนอื่นไม่มี ชื่นชอบไม่ยอมแพ้ แล้วมีพลังงานเอ่อควีนดาบในตัวไม่สนไม่วุ่นวายอะไรกับใครนะคะ ฉันทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุดมีความอิสระนะอิสระทางความคิดอิสระทางการกระทำนะคะ จะจะมุ่งในด้านของถ้าให้ทำสิ่งนี้ก็จะโฟกัสก็จะพัฒนาแล้วก็จะแก้ไขจะปรับปรุงจะไตร่ตรองอะไรรอบคอบให้ให้สมกับที่ที่ได้ได้รับมอบหมายมา อืม และถ้าเป็นในด้านของเขาชื่นชอบในด้านของควีนดาบเนี่ยจะไม่จะเป็นคนที่ไม่พูดลับหลังใคร แต่พูดลับหลัง เอ่อไอไอขอใช้คำว่านินทามากกว่า จะไม่ชอบพูดนินทาคำว่านินทาก็คือใส่แบบใส่ไข่ไปเยอะมากนะเอ่อปั้นน้ำเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่พูดความจริงแต่ว่าคำว่าพูดลับหลังเนี่ย อืมไออนุโลมให้เพราะว่าบางทีบางคนยอมรับความจริงยังไม่ได้เราก็ต้องปรึกษาลับหลัง อย่างนี้หรือเปล่าพูดลับหลัง พูดลับหลังกับพูดนินทาคล้ายกันไหม <laughs> เอาเป็นว่าบางทีคำความเป็นควีนดาบของคุณอะไม่ใช่แบบพูดต่อหน้าแล้วพูดหยาบคายหรือว่า พูดแบบไม่ดูไม่ดู ไม่ดูกาลเทศะเพราะว่าควีนดาบเนี้ยจะมีปัญญาเป็นคนที่มีปัญญามีอิสระในความพูดในความคิดก็จริงแต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวดังนั้นถ้าเกิดว่าจะพูดอะไรต่อหน้าคนที่ยังเอ่ออาจจะ อ่ะอ่อนต่อโลกอยู่ควีนดาบจะไม่พูดจะรักษาน้ำใจแต่ว่าจะอาจจะถามอีกฝั่งหรือว่าจะฝากเพื่อนไปบอกอย่างเงี้ยค่ะจะมีความออมชอมแต่ก็ยังคงความซื่อสัตย์คงความจริงไว้จะพูดความจริงแต่ขอฝากเพื่อนไปติงเอาอย่างเงี้ย อ่านาง เอ น้อง เอ ไม่สามารถแบบฟังคำพูดแรงๆคำพูดตรงๆได้ก็ฝากน้อง บี เป็นเพื่อนน้อง เอ เนี่ยช่วยไปบอกน้อง เอ หน่อยนะอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน้อง เอ ก็ต้องเป็นคนที่เอ่อ เอ่อได้ได้ยินมาอย่างไงก็เล่าไปอย่างนั้นแล้วก็เอ่อไม่ไม่ไม่เพิ่ม <laughs> ไม่เพิ่มเอ่อไม่เพิ่ม คำพูดไปเยอะอะไรเงี้ยน่าเชื่อถือได้ ความเป็นควีนดาบน่าจะมองคนออกจะใช้คนเป็นอยู่แล้วนะคะเขามีความปฏิภาณไหวพริบนะคะในในในลักษณะที่ มันเหมือนมันมีความเฉียบในในความคมของการดูคนด้วยอะค่ะ และก็ไม่ใช่คนพูดเยอะดังนั้นสารที่สื่อออกไปอ่ะจะไม่เยอะแต่ว่าจะตรงประเด็นมากกว่า แล้วก็มีบุคลิกที่น่ายำเกรงด้วยดังนั้นแม้น้องบีจะได้คำได้น้องบีเนี่ยจะได้สารนะคะไปฝากกับน้องเอเนี่ยก็ต้องเป็น ต้องพูดตามตรงเพราะว่าคุณดูเป็นคนที่มีความดุแล้วก็น่าน่าเกรงขามนะ เขาชอบแบบนั้นพลังงานทำอะไรก็ทำแบบ เอ่อตรงไปตรงมาทั้งต่อหน้าและรับหลังแต่แค่เพียงแค่ดูคนแค่นั้นเองว่าเขาจะรับความตรงได้ไหมอย่างเงี้ย ทีนี้พลังงานสิบดาบนะไอ้ขอขยายหน่อย ว่าที่เขาชอบคุณที่พลังงานสิบดาบคืออะไรเหมือนเป็นคนที่สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆอ่ะแม้จะดูว่ามีประสบการณ์มาเยอะแล้วแต่ก็ยังสามารถเรียนรับรู้อะไรเพิ่มเติมได้เป็นคนที่ไม่น้ำเต็มแก้วนะ ดูเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะแต่ว่า ยังยังพยายามที่อยากจะได้ประสบการณ์นู่นนี่นั่นยังอยากจะเอ่อได้ความรู้เพิ่มเติมอยากจะพัฒนาต่อยังไม่คิดว่าตัวเองนี่แบบเก่งหรือว่ามีความรู้ความสามารถเยอะเหมือนที่เขาเขามองนะคะคุณยังเป็นคนที่ถ่อมตัวอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะได้รับความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดนะคะ ขยันนะแปดเหรียญนะคะฝีมืองานช่างงานฝีมือหรือความรู้ความสามารถใดๆก็ตามแม้ว่าจะเป็นคนที่อาจจะบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเพิ่งเรียนรู้หรือว่าเพิ่งไปลงคอร์สใดๆแต่ว่าเป็นคนที่เรียนรู้ไวมากนะคะเรียนรู้ไวแล้วก็ขยันด้วยแล้วก็ฝึกฝนตัวเองทุ่มเทนะคะให้ให้ ให้ได้แบบมีพลังแบบฝีมือคุณภาพที่ไม่ต้องอ่ะบางคนอาจจะใช้เวลาหกเดือนนะคะที่จะประสบความสำเร็จหรือสอบผ่านแต่คุณอาจจะย่นเวลาลงมาเดือนสองเดือนคุณก็ทำได้แล้วอย่างเงี้ย หนึ่งไม้นะคะเขาชอบแบบไอเดียของคุณด้วยนะเราก็ชอบอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอืมถ้าไม่ใช่เรื่องโปรเจกต์ก็น่าจะเป็นในด้านของ เอ่อพลังอะไรบางอย่างในตัวคุณที่ เอ่อมี ความเป็นแรงบันดาลใจแบบนี้ก็ได้นะ อ่ามันจะมีอะไรใหม่ๆที่เขาได้รับจากตัวคุณอยู่ตลอดเลยอะ บางทีอาจจะมาในด้านของคำพูดที่เอ้ยเขาไม่ได้ยิน คำพูดแบบนี้ประโยคนี้มาก่อนแต่มันไป inspire เขาอย่างเงี้ย นะถ้าเป็นในด้านของความคิดด้านโปรเจกต์หรือบุคลิกลักษณะนิสัยก็ได้เขาไม่เคยเห็นคนนิสัยแบบนี้มาก่อนเลยหรือว่าเขาไม่เห็นการ present แบบนี้มาก่อนเขาไม่เห็นพลังงานที่แบบคนอะไรมีความมั่นใจที่แบบถูกจุดถูกที่ถูกเวลาแบบเนี้ยแล้วมีความเป็นธรรมชาติมากซึ่งเขาชอบเขาอาจจะเฮ้ยเอาไป adapt ใช้ในชีวิตก็น่าจะดีแฮะอย่างเงี้ยอืม ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเราไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกประโยคที่สองนะคะ หัวแก้วหัวแหวน เรามาดูกันเลยนะคะว่าเขาคนนั้นชอบอะไร เอาไม่ใช่สิเขาชอบคุณตรงไหน เขาชอบคุณตรงไหน เก่งอะ The Magician ดูสิ เขาชอบคนตรงความสามารถพรสวรรค์แล้วก็ อืม เหมือนพัฒนา skill ตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ อยากจะทำต้องทำให้ได้ หาโน่นนี่นั่นทรัพยากร วางงานยังไงนะคะ drive ยังไง มีความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานที่จะทำให้สำเร็จด้วยนะ การเป็นผู้ที่มีความสามารถหลากหลายบางคนเนี่ยมองว่าตัวเองเป็นเป็ดเลยนะ ทำได้ทุกอย่างแล้วภูมิใจด้วย ถึงแม้จะไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรสักอย่างแต่เอาตัวรอดได้เยอะมากเพราะว่า เป็นคนที่สนใจอะไรในหลากหลายอะชอบทำอะไรที่แบบหลากหลายมากแล้วทำได้ด้วยนะ ถึงจะไม่ได้แบบว่า เป็นคนที่แบบเชี่ยวชาญนะเป็น professor ในสายงานนี้เก่งแบบที่สุดในด้านนี้แต่ว่า มีความสุขที่สามสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ เหมือนเป็นคนขี้เบื่อด้วยแหละนะถ้าจะให้เดินในเส้นทางเดียวหรือว่าเชี่ยวชาญอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันเหมือนกับน่าเบื่ออะไรอย่างงี้หรือเปล่าคนแบบนั้นหรือเปล่าก็เลยเอาซ้ายก็ดีนะขวาก็น่ารักเฮ้ยอันนั้นก็อยากทำอันนี้ก็ใช่นะอันนี้ก็ความฝันทำทุกอย่างเลย <laughs> เนี่ยเขาเขาชอบตรงเนี้ยเก่งแล้วก็แบบเหมือนเอาตัวรอดได้ทุกอย่างนะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้วในในโลกปัจจุบันนะเหมือนต้องต้องเอาตัวรอดให้ได้อะไม่รู้ว่าจะไปเจอไปพบปะผู้คนแบบไหนลักษณะจะเป็นทรงที่คุยกับใครก็ได้นะคะแต่ไม่ได้เอาใจไปโลไปไปไปลงลึกไม่ได้เอาใจไปเล่นนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปหลอกลวงใคร นะมันก็ขึ้นอยู่กับเหมือนมีหมวกหลายใบได้อะคนเนี้ย อืมแล้วก็ดูเหมือนมีเสน่ห์ในด้านของคำพูดและบุคลิก แล้วก็การแต่งตัวด้วยนะ ไม่ใช่แค่วิธีคิดและการกระทำและพัฒนาตัวเองเลยอะมันมันมากความสามารถในหลายด้านมากเลยอะดูแล้วแบบไม่เบื่อ ไม่ใช่คนน่าเบื่อนะคะ เอาคิงเหรียญด้วยนะ อ่าหัวธุรกิจอ่ะอืมเป็นคนที่วางแผนธุรกิจเก่ง เป็นคนที่มีความใจกว้างนะ ถ้าได้คิงเหรียญเนี่ยคือแบบมีพวกพ้องเยอะอะนะ ไม่งั้นจะดิวธุรกิจได้ยังไงล่ะใช่ไหมคะ แล้วก็แบบเรียนรู้อะไรอยู่เสมอๆนะคะ บางทีคนเราอาจจะได้ปริญญาแล้วใบหนึ่งหรือไม่ก็ได้ความรู้ความสามารถแน่นแล้วค่ะ อันคณะสายนี้นะคะอาจจะเรียนด้วยด้วยได้ด้วยตัวเองก็ได้นะคะ แต่ก็อ่ะยัง ไป ลองไปเรียนแบบลงคอร์สดูอย่างอื่นดูนะคะ อาจจะเรียนกับรุ่นน้องนะคะ นั่นแหละก็ไม่รู้สึกแบบ เอ้ย มาเรียนกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สึก อะเขินขวยเขินไม่มี มีแต่แบบว่าน้องๆต้องมาขอความ ขอขอคำปรึกษา <laughs> อะไรอย่างงี้นะคะ ดูเป็นรุ่นพี่ที่มีความรู้ความสามารถไปอีกนะ ในเนี้ยมันให้อารมณ์ที่แบบว่าแม้ว่าตัวเองอ่ะจะเป็นแบบจอมทัพจะเป็นแม่ทัพจะดูแบบ จะดูเอ่อมีความรู้ความสามารถแค่ไหน แต่ว่าถ้าให้ไปลงเรียนอะไรใหม่ๆ ก็สามารถเรียนได้นะ อืม แล้วก็ไม่เบ่งด้วยนะคะเป็นเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นที่ปรึกษานะ ได้ซะงั้น ดูเหมือนเป็นคนที่ถ้าได้เปิดด้วย The Magician แล้วคิงเหรียญเนี่ยเหมือนกับ ทำ business เก่งอ่ะเป็นคนที่อ่านเกมทางธุรกิจออกด้วยนะคะ มีแรงดึงดูดในด้านของ การ ทำธุรกรรมธุรกิจต่างๆอ่ะคุณอ่ะ เก่งในด้าน ด้าน finance <laughs> ในด้านการเงินเนี่ยโดดเด่นมากเลยนะ ใจเย็นอดทนรอได้ด้วย แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ใช่คน ที่จะไป หลอกลวงต้มตุ๋นเลยอะเพราะว่ามีความซื่อสัตย์นำโด่งเลย เชื่อถือได้อะ เชื่อถือน้ำใจได้นะเหรียญออกมาอีกแล้วนะคะ ดูมีพรรคพวกนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าพรรคพรรคพวกจะชื่นชอบคุณด้วยนะ ดูเป็นที่รักของใครต่อใครเลยอ่ะ มี skill ในการเข้าสังคมด้วยนะคะ มีเป้าหมาย มีทีมทีมก็รักนะคะ โดดเด่นแล้วก็ไม่พิไม่มีพิษมีภัยกับใคร อืม ไว้ใจได้แล้วก็เอาใจคนเป็นอีกดูซิหนึ่งเหรียญคุณจะโชคดีไปไหนเนี่ยเขามองว่าตัวของคุณเองแล้วก็มี The High Priestess ขึ้นมาประกบด้วย The Magician กับ The High Priestess เนี่ยเป็นอารมณ์ที่ <laughs> เป็นคนที่เอ่อ ปรับตัวไอไอไอเห็นพลังงานที่บางทีก็เป็น เอ่อ extrovert ได้แล้วบางทีก็เป็น introvert ได้ด้วยนะจะน่าจะจะอยู่ในลักษณะของ ambivert หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เหรียญเยอะมากอะ เออไอมีความรู้สึกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอนไปในลักษณะที่ เอ่อชอบที่จะ ศึกษาหาความรู้อะไรแบบเงียบๆในการลงมือปฏิบัติในรายละเอียดต่างๆเนี่ยน่าจะเข้าไปศึกษาแบบให้ให้รู้ ให้รู้ลึกถึงแบบถึงรากเหง้าเลยอะจะเป็นคนที่แบบนั้นจะขุดไปจนรายละเอียด จนรู้จนละเอียดลึกซึ้งนะคะแล้วก็วิธีที่จะเอามาปฏิบัติเนี่ยก็เลยทำได้จริงแล้วก็เป็นคนจริงได้แบบพลังงาน The Magician ด้วยเรียนรู้ไวด้วยใน Priestess กับ The Magician เนี่ยเป็นเก่งอะแม้ว่าจะ เรียนรู้แบบคนเดียวแบบเงียบๆก็เก่งไปอีกแล้วก็แม้จะในลักษณะที่จะต้อง present งานหรือว่าเข้าสังคมหรือในด้านของการแต่งตัวแม้ว่าตัวเองจะเอ่อ ไอไม่รู้ว่าคุณจะเป็นรูปทรงที่แบบชอบแต่งตัวหรือแบบชอบไม่ไม่ชอบที่จะอะไรมากมายกับการแต่งตัวแต่ว่ามันมีเสน่ห์แล้วมันดู ลึกลับทั้งสองลักษณะเขาอาจจะเห็นคุณในลักษณะในช่วงที่เข้าสังคมที่แบบคุณอาจจะมีบุคลิกแต่งตัวดูแลตัวเองดีเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็คำพูดคำจาในการเข้าสังคมก็ดูแบบน่ารักแล้วก็น่าประทับใจมากและอีกขณะเดียวกันเขาอาจจะเห็นคุณด้วยในช่วงที่คุณแบบเอ่ออยู่คนเดียวนะคะแล้วก็มีมุมส่วนตัวของตัวเองซึ่งมันก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งอะไม่ว่าคุณจะอยู่ในบุคลิกไหนแต่มันโดนใจเขามากมันดูแบบอีกบุคลิกนึงก็ดูเปิดเผยจริงใจอีกบุคลิกนึงก็ดูแบบลึกซึ้งเงียบลึกลับคิดอะไรอยู่ไม่มีใครรู้รู้แต่ว่ามีเสน่ห์น่าค้นหา ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกตัวเลือกที่สองหัวแก้วหัวแหวนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกประโยคที่สามนะคะไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่เรามาดูกันเลยนะว่าเขาชอบคุณตรงไหน อัศวินเหรียญ น่าเชื่อถือนำโด่งมาเลยนะคะ ช้าแต่ชัวร์มีความมั่นใจ ในสิ่งที่ตัวเองทำไตร่ตรองมาดีแล้วละเอียดรอบคอบนะคะ ทบทวนนะแต่ไม่ใช่คนที่เชื่องช้านะ มันแล้วแต่ว่าจะได้โจทย์แบบไหนถ้าโจทย์ยากก็ช้านิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าโจทย์นี้เคยทำมาแล้วอ้าวหลับตากากบาทก็ถูกอย่างเงี้ยมันแล้วแต่สถานการณ์แต่ที่แน่ๆคือเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะเขาชอบความซื่อสัตย์ของคุณหกดาบ เหมือน ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบมันอ่ะมีปัญหานะคะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ อ่ะขอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกัน แต่ว่าจะเป็นคนไม่ใช่คนที่สร้างปัญหาแน่นอน คุณเป็นคนที่ชอบแก้ปัญหานะคะ แต่ไม่เอาตัวเองไปไปแบบ ไปแช่อยู่กับปัญหานานๆ แบบบางคนนี่ไม่ได้นะ ผ่านไม่ได้ เจอปัญหาเนี่ยต้องแก้ให้ได้หงุดหงิดนะคะ ต้อง ไม่ยอมทานข้าวไม่ยอมอะไรเลย จะทำอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ คุณเหมือนกับว่ารู้ว่าถ้าไหนแก้ได้ก็แก้ไหนแก้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังอย่างเงี้ย ปล่อยไว้ก่อน อ่า บางทีเวลาอาจจะช่วยได้อย่างเงี้ย ดูใจเย็นด้วยแหละนะคะ อชอบตรงที่เป็นคนที่สามารถที่จะสร้างมูลค่ากับ สิ่งที่มันคนอื่นอาจจะมองไม่เห็นค่า แต่คุณสามารถหยิบจับตรงนี้ขึ้นมาปัดฝุ่นแล้วเพิ่มมูลค่าให้ อาจจะเป็นของมือสองก็ได้นะ มือสองมือสามคนอื่นเอา คนอื่นมองข้าม แต่คุณอาจจะไปได้มาอาจจะเป็นโคมไฟนะคะ ซึ่งอพอคุณมาพ่นสเปรย์ใหม่มาทำใหม่อย่างเงี้ย แล้วก็วางวางขายในแบบ market ซิอ่าในราคาในลักษณะแบบนี้ อ้าว ตกลงว่ามีลูกค้ามาแย่งซื้ออะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยการที่ได้หนึ่งเหรียญมาเนี่ยนะ เหมือนว่า มันเป็นพลังงานของ เอ่อคุณ คุณสามารถที่จะ ทำโอกาส เป็นคนที่สร้างโอกาส เออ สร้าง สร้างมูลค่าให้ตัวเองที่ได้สามารถได้ ได้โอกาสหลายๆอย่าง บางคนเนี่ยต้อง ต้องรอโอกาสมานะ มาถึงจะ ถึงจะอยากทำนะ ต้องรอโอกาส แต่คนเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ พาตัวเองเนี่ย ไปในสถานที่ที่แห่งหนึ่งนะ สร้างตัวเองให้เป็นแพ็กเกจที่น่าดึงดูด พอเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นแล้วกลายเป็นว่า มีแต่คนอยากจะให้โอกาสคุณ เหมือนสร้างตัวเองให้ ให้ ให้มีอะไรที่แบบน่าดึงดูดก่อนนะคะ แต่จะไม่เก็บตัว ไม่รอให้โอกาสมาหามาเคาะที่ประตูที่บ้านนะ เปิดประตูออกไป แต่ว่าต้องดูรูปลักษณ์ตัวเองให้อยากได้แบบไหนอะ สมมติว่าออกไปหางาน อยากได้งานแบบไหน เขามีอ่ะที่ตรงนี้นะที่เขาแบบอยากจะรับพนักงานในลักษณะนี้ คุณก็ แต่งรูปลักษณ์ตัวเอง ทำแพ็กเกจตัวเองให้มันเหมาะกับสถานที่แห่งนั้น ให้เขาดูว่า เอ้ย เรา เราคือหนึ่งในนั้นที่ มันต้องเตะตาเขาบ้างแหละ อะไรอย่างเงี้ย อืม พอสร้างแพ็กเกจหีบห่อที่ดูน่าสนใจแล้ว มันก็มีแต้มต่ออ่ะ อืม ใครๆเขาก็อยากจะชวนเราเข้าไปนะ ร่วมมือนะ ร่วมงานนะ อย่างเงี้ยค่ะ ให้มีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มองเกมออกนะ ซึ่งเขาก็น่าจะชื่นชอบตรงนี้เหมือนคุณ เอ่อ กับ เหมือนไอเหมือนกันนะ ที่มองว่าตัวของคุณเองอ่ะ เอ่อ ให้มูลค่ากับตัวเองรู้ว่าตัวเองมีราคาประมาณไหน แล้วก็สร้างราคาให้ตัวเองสร้างมูลค่าให้ตัวเองนะคะแล้วก็พยายามเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองอาจจะได้ด้วยมาด้วยความรู้ความสามารถก็ได้พอไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วได้รับโอกาสในลักษณะหนึ่งแล้วเราสามารถสร้างให้ เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปพัฒนาพอพัฒนาปุ๊บเรามีศักยภาพหลายด้านทีเนี้ยต่างคนก็ต่างมามาแย่งเลยไปทำกับทีมนี้ไหมไปทำงานกับบริษัทนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไอมีความรู้สึกแบบนั้น ว่าคุณเป็นคนที่สร้างมูลค่าให้ตัวเองเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองมันเลยได้โอกาสได้ประตูหลายบานให้เปิดเข้าไปเลยทีเนี้ยอืม อีกอย่างหนึ่งมันมีพลังงานของการที่เป็นคนที่แบบมีความซื่อสัตย์อยู่แล้วอ่ะอืม พอเรามีความซื่อสัตย์นะมันก็เหมือนกับว่าซื่อตรงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว พอทำงานใหญ่ๆอ่ะให้รับผิดชอบอะไรใหญ่ๆแล้วคุณสามารถทำได้สำเร็จ สำเร็จจากการเนี่ยความซื่อสัตย์ของคุณเลยนะคะ น่าไว้ใจน่าเชื่อถือให้รับโปรเจกต์ใหญ่ได้อะแล้วก็ทำได้ออกมาดีด้วยอ่ะ ได้เหรียญอีกแล้วนะคะคุณเป็นใช่ไม่ใช่คนกลัวการเริ่มต้นใหม่นะ คุณเป็นคนที่ต่อให้มีฐานะหนึ่งเหรียญเนี่ยฐานะดีจะรวยเลิศขนาดไหนแต่คุณก็ดู ดูดูนอบน้อมอ่ะดูนอบนอบนะแต่ไม่ใช่ทำตัวเล็กตัวน้อย อ่ะดูวางตัวธรรมดาแบบเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม พลังงาน The Death คืออะไรอ๋อเก้าเหรียญออกมาแล้วก็มาหนึ่งถ้วยด้วยพลังงาน The Death นะที่ไอได้มาเนี่ยคือคุณไม่ไม่ใช่คนไม่ไม่ถือสาใคร สามารถที่จะเติบโตคนเดียวได้อยู่คนเดียวได้แล้วก็เป็นคนที่ละเอียดลึกซึ้งมองคนออก มองคนออกด้วยน่าจะมีจิตสัมผัสด้วยบางทีนะเหมือนมีเซนส์ด้วยนะคะ เซนส์ถึงความรู้สึกคนได้รู้รับรู้ได้ว่าผู้คนรู้สึกยังไงกับคุณรู้ว่าบางคนอาจจะแอบรู้สึกดีกับคุณแอบชอบคุณคุณก็รับรู้ตรงนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าการวางตัวของคุณเนี่ยจะไม่ทำให้เขาอับอายแม้ชอบหรือไม่ชอบคุณเก็บไว้ภายในนะคะ และอย่างหนึ่งเดทเมื่อขยายออกมาได้หนึ่งถ้วยกับเก้าเหรียญเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่กลัวไม่ได้กลัวความมืดไม่ได้กลัวผีไม่ได้กลัวอันตรายใดๆคุณสามารถอยู่คนเดียวได้พึ่งตัวเองได้รักตัวเองเป็นเติมเต็มให้ตัวเองได้ชีวิตไม่ขาดความรักเพราะคุณรักตัวเองนะคะดังนั้นการที่คุณเป็นคนเงียบหรือว่าอยู่คนเดียวได้ไม่สนไม่แคร์ใครเนี่ยมันดูน่าทึ่งนะมันไม่จำเป็นต้องแบบคุยกับใครทุกวัน เหมือนคนที่มีความรักอยู่เต็มหัวใจนะคะไม่จำเป็นต้องคุยกับใครเพื่อที่จะ ได้ความรักจากคนอื่นกลับมา ทีเนี้ยไอมีความรู้สึกว่าเขาชื่นชอบคุณตรงที่ว่าบางทีอ่ะเป็นคนที่หันหลังให้คนอื่นด้วยซ้ำบางคนถ้ามองไม่ออกอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่อาจจะอมทุกข์หรือเปล่าไม่ค่อยยิ้มเลยนะคะดูแบบไม่ค่อยจะอะไรกับใครแต่ผิดคาด เพราะว่าคุณมาด้วย The Death เนี่ยเป็นคนที่ไม่สุงสิงกับใครแต่ว่าหนึ่งถ้วยกับเก้าเหรียญเนี่ยมาขยายนั่นก็แปลว่าการที่คนอื่นอาจจะมองว่า คุณอาจจะอมทุกข์แต่ว่าไม่ใช่ ไอมีความรู้สึกว่าเขาชอบตรงที่ว่าคุณเติมเต็มความสุขให้ตัวเองแล้วต่างหาก จึงไม่จำเป็นต้องไปแบบต้องไปสร้างรอยยิ้มหรือว่าเพื่อแลกความสุขให้กับคนอื่น เหมือนต้องการให้คนอื่น คุยด้วยหรือว่ายิ้มตอบหรือว่าต้องมาพูดจาปราศัยกันถึงจะมีความสุขได้ แต่คุณเป็นคนที่ฉันเต็มแล้วว่าฉันอิ่มแล้วฉันแบบดื่มด่ำกับความสุขของตัวเองกับการรักตัวเองอยู่ตรงนี้ ฉันจึงไม่ได้ต้องการใครเข้ามาแบบมาเพิ่มความรักความใส่ใจห่วงใยอะไรฉันมากมายอ่ะแบบพอตัวแล้วอะเดทอ่ะอยู่ได้คนเดียวก็มาในลักษณะเนี้ยหนึ่งเหรียญนี่ก็แบบ ถ้าเป็นในลักษณะฐานะก็แบบรวยอะรวยมากอะเอออยู่ด้วยคนเดียวได้แล้วมา การันตีด้วยเอ่อเก้าเหรียญแล้วก็หนึ่งถ้วยด้วยอะคือ ชีวิตนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องมีใครก็ได้อะเออแล้วก็ถึงตายในสภาพไหนฉันก็ไปได้อะไปได้ทุกนาทีเลยไม่ได้กลัวเลยอย่างเงี้ยไม่ได้หวังพึ่งลูกหลานไม่ได้หวังพึ่งใครเลยพึ่งตัวเองล้วนๆน่ะรักตัวเองเป็น อยากทำอะไรทำอยากทานอะไรทานน่ะมีแบบมาในลักษณะฐานะเลยนะแล้วเป็นคนที่รู้เอ่อให้ค่ากับความซื่อสัตย์อะแล้วเหมือนกับจะมันมันมีพลังงานที่แบบเออความซื่อสัตย์คุ้มครองตัวคุณอะคุณคุณแค่แค่แบบซื่อสัตย์ตัวเดียวเลยนะทำอะไรเหมือนกับ เอ่อตั้งในแต่ละวันในแต่ละอย่างหรือว่าไม่น่าไม่ใช่แค่ตัวเองนะหน้าที่การงานพอเราซื่อสัตย์กับความ เอ่อความคิดของตัวเองความรู้สึกของตัวเองนะมันก็ซื่อสัตย์กับทุกคนได้แต่คุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะอยากจะเอ่อไปพึ่งใครอยู่แล้วแล้วก็ไม่ไม่เอาตัวเองไปแขวนไว้กับความสุขของคนอื่นแล้วก็ไม่ได้ให้ใครมาแบบเอ่อมาพึ่งความสุขของคุณด้วยมันก็เลยดูเหมือนแบบ เขาก็ทึ่งนะในพลังงานของคุณตรงเนี้ยเหมือนถ้าไม่แน่จริงอะทำทำไม่ได้เด็ดขาดขนาดนี้เลยอันนี้แบบเด็ดขาดเบ็ดเสร็จเลยคือเหมือนคนที่เข้าถึงสัจธรรมไปแล้วเลยนะไอมีความรู้สึกแบบนั้นพอเดทมาแล้วก็เก้าเหรียญหนึ่งถ้วยนี่คือ ถ้าไปสถานที่แบบ เอ่อเงียบๆหรือที่ไหนสักแห่งหนึ่งขับรถไปคนเดียวหรือจะอยู่ที่ไหนจะพักที่ไหนบางทีไม่ได้ทานอาหารที่แบบต้องหรูหราอะไรเลยคือแวะซื้อแบบ เอ่อเอ่อร้านสักแห่งหนึ่งแล้วก็ให้เขาอุ่นให้แล้วก็ทานในรถแล้วก็น้ำแล้วก็ไปต่อได้เลยอะไรอย่างนี้เลยอ่ะคุณเป็นพลังงานที่เติมเต็มตัวเองได้อ่ะอืมแล้วก็ยิ่งพึ่งตัวเองได้อีกอ่ะแค่นี้พอแล้วอ่ะเนี่ยเขาเขามีความรู้สึกแบบอันเนี้ยทึ่งจริงๆ แล้วก็ชีวิตมันคนเรามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรยากขนาดนั้นเลยอ่ะคุณทำให้เห็นว่าเฮ้ย จริงๆแล้วมันมันง่ายมากเลยนะการใช้ชีวิตอ่ะมันแล้วก็มันแล้วแต่ว่า กลัวไหมแค่นั้นแหละว่าจะอยู่คนเดียวได้แต่คุณเป็นคนที่ไม่กลัวไง ยิ่งเก้าเหรียญเนี่ยดูแลตัวเองเป็นด้วยนะลักษณะดูแบบ ดูแลตัวเองดีตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วเขาไม่อยากจะเชื่อว่า จริงเหรอไม่มีใครดูแลจริงเหรอไม่มีใครเคียงข้างจริงเหรออย่างเงี้ยอ่า อืมเหมือนรักตัวเองจริงๆนะพอเพียงเพียงพอละประมาณเนี้ยคนเนี่ยเขาชื่นชอบมากเลยนะตรงเนี้ย อืม ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับผู้ที่เลือกตัวเลือกที่สามประโยคที่สามนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ